พลอยกับเมนูที่แคนาดาจะ โทรมาคุยนะครับแล้วก็ส่งหลักฐานมาให้กับฝ่ายกฎหมายของผมนะว่าเขาถูกหลอกลวงยังไงอะไรพูดง่ายให้การตามข้อเท็จจริงนะมีบัญชีที่เปิดที่บุ้งเปิดนะแล้วรับเงินจากหน่วยงานไหนอะไรต่างๆมาบ้าง
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือบุ้งทะลุวังให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ถูกพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยฟ้องหมิ่นประมาทพร้อมเรียกค่าเสียหาย2 ล้านบาทว่าเมื่อวานมีหมายมาที่บ้านตนแต่ตนไม่กังวลไม่ว่าจะคดีอะไรก็ตามเพราะเราสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองได้และตนเองก็รออยู่ซึ่งคดีนี้ไม่ใช่คดี 112 ศาลบางคนรู้จักบุ้งมาตั้งแต่เด็กๆผู้พิพากษาแต่ละคนก็น่าจะทราบว่าตนไม่ได้ค้ามนุษย์และไม่ได้ด่าใครโดยไร้เหตุผลอยู่แล้วก็ต้องพิสูจน์กันในศาลส่วนกรณีที่ตอนนี้ตนเองถูกโจมตีและถูกออกมาแฉนั้นยืนยันว่าไม่หนักใจเพราะการทำงานการเมืองต้องมีอุปสรรคอยู่แล้วและมันก็จะผ่านไปแต่เป้าหมายของตนคืออยากให้ยุติการดำเนินคดีทางการเมืองอยากให้เพื่อนๆของตนได้ออกมาใช้ชีวิตส่วนเรื่องการเป็นผู้ปกครองของหยกนั้นตนยอมรับว่าทุกข์ใจแต่ไม่มากซึ่งน้องมีความคิดเป็นของตัวเองและเขาก็เป็นเด็กฉลาดน่ารักเวลาเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเขาก็เป็นเด็กปกติทั่วไปหลายคนอาจบอกว่าบุ้งควบคุมความคิดของน้องอยู่หรือไม่มันเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดตนอยากให้เปิดใจรับฟังน้องมากขึ้นจะได้เห็นว่าน้องเป็นคนที่มีความคิดแบบก้าวไกลมากๆซึ่งเมื่อพูดถึงตรงนี้บุ้งได้รีบแก้คำพูดใหม่ว่าหยกมีความคิดก้าวหน้าเพราะเดี๋ยวพรรคก้าวไกลจะซวยอีกพร้อมบอกต่อว่าน้องอยากเห็นประเทศนี้ดีขึ้นขณะเดียวกันก็ยืนยันว่าตนเองไม่ได้เป็นคนรุนแรงทั้งนี้ก่อนให้สัมภาษณ์บุ้งได้ร้องไห้ทำให้แยมถัปปณีเอียดศรีชัยผู้สื่อข่าวคนดังได้เข้าไปกอดเพื่อให้กำลังใจบุ้งอีกด้วย
บุ้งทะลุวังมีความคืบหน้าเดี๋ยววันที่15นี้นี่วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ 5
เดี๋ยววันที่15เนี่ยไอ้พลอยกับเมนูที่แคนาดาจะ โทรมาคุยนะครับแล้วก็ส่งหลักฐานมาให้กับฝ่ายกฎหมายของผมนะว่าเขาถูกหลอกลวงยังไงอะไรพูดง่ายให้การตามข้อเท็จจริงนะมีบัญชีที่เปิดที่บุ้งเปิดนะแล้วรับเงินจากหน่วยงานไหนอะไรต่างๆมาบ้างนะที่ไอ้ที่มีปัญหาที่จะเรื่องไอ้กฎหมายอย่างเงี้ยนะ เข้ามาบ้างก็ส่งหลักฐานให้เราผมก็บอกให้พนักงานสอบสวนติดต่อพนักงานสอบสวนมาด้วยมันจะได้เป็นการสอบสวนที่ชอบด้วยกฎหมายถ้าเรา จะเป็นฝ่ายกฎหมายก็จริงรู้กฎหมายก็จริงแต่เราไม่ใช่พนักงานสอบสวนก็จะถือว่าการสอบสวนนั้นยังไม่ชอบด้วยกฎหมายเอาไปก็ถือว่าเป็นพยานบอกเล่า แต่ให้เชิญพนักงานสอบสวนเข้ามาวันนั้นด้วยเลยมาร่วมกันสอบเลยอะไรต่างๆเหล่านี้นะมันก็จะได้ข้อเท็จจริงถือว่าโดยพนักงานสอบสวนมันก็จะใช้เป็นพยานหลักฐานในการดำเนินคดีได้